สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า และได้พระราชทานความช่วยเหลือและพระราชทานกำลังใจแก่แพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ที่ช่วยกันดูแลรักษาผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า มานับตั้งแต่แรกเริ่มมีการแพร่ระบาด จนกระทั่งเกิดการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ในเดือนเมษายนนี้ที่ยังมีจำนวนผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องและรวดเร็วอีกทั้งยังขยายวงกว้างไปในหลายพื้นที่รวมถึงพื้นที่กรุงเทพมหานครที่มีผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า อยู่เป็นจำนวนมาก สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงห่วงใยสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่และได้มีข้อความทรงขอบใจและพระราชทานกำลังใจแก่แพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ในการต่อสู้กับสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า และช่วยดูแลผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า ความว่า จากการที่มีการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยอย่างรุนแรงอีกครั้งหนึ่งนั้น ข้าพเจ้าขอขอบใจในความเสียสละทุ่มเทและขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านปฏิบัติหน้าที่ได้สำเร็จตามความมุ่งหมายเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยให้หายจากโรคและป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส ให้สังคมกลับคืนสู่ภาวะปกติได้โดยเร็ว ข้าพเจ้าขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพป้องกันตัวให้ปลอดภัยจากโรคมีพลังกายและพลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ครั้งนี้ด้วยกันทุกคน อีกทั้งมีพระดำริที่จะให้ความช่วยเหลือผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งได้โปรดให้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ร่วมกับกองทัพอากาศจัดตั้งโรงพยาบาลสนามกองทัพอากาศดอนเมืองเพื่อรองรับการดูแลผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า และรองรับขีดจำกัดของสถานพยาบาลต่างๆ
โรงพยาบาลสนามเป็นทางเลือกหนึ่งที่จำเป็นต้องมี เนื่องจากว่าเราจะเอาคนไข้ที่มีผลเลือดบวกมาดูแลเบื้องต้นก่อนที่จะเข้าโรงพยาบาล เพื่อสกรีนว่าเขาจำเป็นต้องเข้าโรงพยาบาลไหมนะครับ หรือเขาสามารถดูแลที่นี่ได้แล้วกลับบ้านนะครับ ซึ่งคนเลือดตอนนี้รัฐบาลให้คนไข้ที่มีผลบวกมาอยู่โรงพยาบาลสนามอยู่ สิบสี่ วัน เพื่อกักตัว แต่จริงๆการอยู่โรงพยาบาล สิบสี่ วัน ผมว่าดูว่าในอนาคตอาจจะไม่เพียงพอกับคนไข้ที่เพิ่มขึ้นนะครับ โรงพยาบาลสนามอาจจะเป็นที่ที่หนึ่งที่เราจะเอาคนที่บวกมาสอนนะครับ ว่าจะดูแลตนเองยังไงเวลาอยู่ที่บ้านก็เหมือนว่า ทำให้รู้ว่าการอยู่บ้านต้องทำตัวยังไงเพื่อไม่ให้ติดคนอื่น
กองทัพอากาศโดยโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชกรมแพทย์ทหารอากาศและราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ได้มีหนังสือบันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างกองทัพอากาศกับราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ในการร่วมมือกันจัดตั้งโรงพยาบาลสนามกองทัพอากาศดอนเมืองขึ้นในบริเวณพื้นที่อาคารฝึก และทดสอบสมรรถภาพทหารอากาศสองสนามกีฬาจันทรุเบกษา รวมถึงจัดเตรียมอุปกรณ์และสิ่งอำนวยความสะดวกเช่นที่นอนหมอนผ้าห่มตู้เก็บของถังขยะพัดลม และได้นำน้องถาดหลุมหุ่นยนต์เคลื่อนที่อัตโนมัติผลงานวิจัยของโรงเรียนนายเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราชมาใช้ในการลำเลียงอาหารยาเสื้อผ้าให้แก่ผู้ติดเชื้อ เพื่อลดความเสี่ยงของบุคลากรทางการแพทย์ โดยสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีโปรดให้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์สนับสนุนอุปกรณ์และเครื่องมือทางการแพทย์เพื่อใช้ในการดูแลผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า เช่นเตียงสนามกระดาษพร้อมชุดเครื่องนอนปรอทวัดไข้ดิจิทัลเครื่องวัดความดันโลหิตแบบรัดที่ข้อมือ เครื่องวัดออกซิเจนแบบสวมปลายนิ้วขนาดเล็ก ซึ่งโรงพยาบาลสนามกองทัพอากาศมีความพร้อมในการรองรับผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า ได้ โดยกรมแพทย์ทหารอากาศกำหนดหลักเกณฑ์ในการรับผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า ไว้ว่าต้องเป็นผู้ป่วยที่ผ่านการรักษาจากโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชแล้ว สามถึงสี่ วันและมีอาการคงที่อายุมากกว่า สิบแปด ปีน้อยกว่า หกสิบ ปีช่วยเหลือตัวเองได้ดีน้ำหนักตัวไม่เกิน เก้าสิบ กิโลกรัมไม่มีไข้ไม่ไอไม่หอบไม่มีโรคประจำตัว ยกเว้นโรคความดันโลหิตสูงที่สามารถควบคุมอาการโรคได้ ไม่มีภาวะทางจิตเวชไม่ใช้สารเสพติดและสื่อสารภาษาไทยได้ดี